กูละท้อใจจริงๆกับการทำข่าว Blues Today วันนี้ฮะเช้าวันอาทิตย์ที่หลายคนควรจะต้องมีความสุขสดใสอยู่กับครอบครัว แต่ต้องมาเจอผลการแข่งขันจากสุดยอดผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสนะฮะอ่ะก็วันนี้อดทนฟังกันหน่อยครับโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์หลังเกม นะฮะใครที่ฟัง Blues Today วันนี้แล้วก็ผมแนะนำฮะฟังในห้องน้ำแล้วก็เปิดน้ำใส่ตัวนะเพราะว่าหัวร้อนแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวติดตามได้ฮะหลังเกมมีอะไรกันบ้างรายละเอียดอื่นๆสถิติมากมายนะติดตามได้ใน Blues Today นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะฝากเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับนี่เลยฟองน้ำ Shrink ครับฟองน้ำทำความสะอาดคราบ นะฮะก็เอาไว้ใช้กับรองเท้าสตั๊ดอย่างเราเล่นฟุตบอลเนี่ยนะอันนี้มันพิเศษยังไงครับมันเป็นฟองน้ำที่ไม่ได้เหมือนฟองน้ำทั่วไปนี่เขาทำมาแบบอย่างดีเลยนะปราบทุกคราบจบทุกปัญหาครับสะอาดปลอดภัยไร้สารตกค้างเป็นเทคโนโลยี Diamond Texture นะครับผิวสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยขจัดคราบเหมาะกับพวกเราครับที่เตะบอลไม่เชื่อลองไปใช้ดูผมแนะนำราคาไม่แพงประมาณหกสิบเก้าบาทนะครับก็สนใจลอง search คำนี้ได้เลยฮะใน Shopee นะครับ search ว่า Shrink นะครับ S H R I N K นะฝากด้วยสำหรับ Shrink นะครับอ่ะไปว่ากันถึงผลฟุตบอลกันหน่อยเมื่อวานนี้ครับปวดหัวกระบาลเลยนะเชลซีครับบุกไปแพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง ขึ้นนำก่อนด้วยจากมาดูเอเก้นาทีที่สามจากความผิดพลาดของ กองหลังคูชานอฟครับที่ไปหม่งบอลคืนหลังพลาดแล้วก็โดนตัดได้ หลังจากนั้นครับ ซิตี้ตั้งหลักได้ครับซึ่งเชลซีปล่อยเขาตั้งหลักเองครับก็มาได้จากกวาดิโอนาทีสี่สิบสองฮาแลนด์นาทีหกสิบแปดแล้วก็โฟเดนนาทีแปดสิบเจ็ดทำให้ซิตี้ครับพลิกกลับมาชนะเชลซีได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ line up เชลซีเมื่อวานนี้ครับประตูครับสุดยอด goalkeeper ครับ นะฮะไม่รู้ใส่ถุงมือหรือถุงยางนะครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับขวาเป็นริชเจมส์ซ้ายเป็นคูคูริยาเซนเตอร์ใช้ทางโควิลเล่นกับทางชาโลบานะครับกลางก็ได้เอนโซนะฮะฟิตกลับมาลงเล่นกับ ไกเซโดแนวรุกก็มาดูเอเก้ พาเมอร์นะครับ ซานโชแล้วก็ทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็หลังจากจบเกมฮะไปฟังกันหน่อยเตรียมหัวร้อนได้เลย นะฮะเตรียมตัวนะครับก็บทสัมภาษณ์ครับมาเรสกาบอกว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากครับเราทำประตูแรกได้และเกือบจะทำประตูที่สองได้จากโอกาสอีก สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งมันจะเปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิงครับแต่เราก็พลาดไปเรากำลังพัฒนาในทางที่ดีขึ้นครับตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ดีกว่าหนึ่งหรือสองเดือนที่ผ่านมาช่วงเวลาแบบนี้จะทำให้เราพัฒนาขึ้นไปอีก ขณะเดียวกันครับอ่ะรอฟังเลยฮะเขาพูดถึงโรเบิร์ตซานเชสครับเขาบอกว่าโรเบิร์ตเนี่ยเป็นคนแรกครับที่ยอมรับว่าเขาต้องทำให้ดีกว่านี้การซ้อมอย่างหนักในทุกๆวันคือวิธีที่จะพัฒนาขึ้นเราพยายามพูดคุยกับนักเตะทุกๆคน เขารู้ตัวดีครับในตอนนี้ว่ามันเป็นแบบนี้สิ่งที่ดีคือเขาเป็นคนที่คนแรกครับที่รู้ตัวเองและตระหนักดีว่าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้นี่ขนาดมึงรู้ตัวเองแล้วนะนะฮะนี่มาริสกาบอกนะหลังจากนั้นก็พูดอีกครับเขาบอกว่าพวกเราเชื่อใจในโรเบิร์ตซานเชสแน่นอน เขารู้ตัวดีว่าได้สร้างข้อผิดพลาดในตอนนี้พวกเราเชื่อมั่นในตัวโรเบิร์ตซานเชส พวกเรามีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆและพวกเราจะรอรู้ว่าควรจะทำอย่างไรในเกมถัดไปนะฮะคือถ้ามึงสัมภาษณ์บอกว่า เชื่อมั่นในโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยก็ก็พอรู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยืนเฝ้าเสาต่อเหมือนเดิมนอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเราเริ่มเกมได้ตามที่เราวางแผนไว้ครับแถมเราควรจะยิงประตูที่สองได้ด้วยผมมั่นใจว่าถ้าพวกเราสามารถยิงประตูที่สองได้รูปเกมทั้งหมดจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงการวิ่ง pressing สูงครับคุณต้องกล้าหาญเข้าไว้ในเกมประเภทแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าพวกเรารับมือกับช่วงเวลาเกือบตลอดทั้งเกมได้ค่อนข้างดี นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าแน่นอนครับด้วยวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยซิตี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับที่จะต้องรับมือและพวกเขาคือปรมาจารย์ในรูปแบบของการเล่นที่พวกเขากำลังเล่นอยู่แผนการเล่นของเราออกมาดีมากๆครับและถ้าพวกเราสามารถยิงประตูที่สองได้พวกเราคงพูดในทิศทางที่แตกต่างออกไป นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเราเจาะเกมรับได้ค่อนข้างดีครับ เราทำประตูแรกได้และควรจะทำประตูที่สองให้ได้เช่นกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำประตูได้เสมอไปแม้ว่าจะมีโอกาสยิงอยู่เสมอครับน่าเสียดายที่เราพลาดและผมคิดว่ารูปเกมของเราเนี่ยมันอยู่ในจุดจุดนั้นแล้ว ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่าเมื่อสองเดือนก่อนครับเกมประเภทนี้จะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น เราจำเป็น นะต้องผ่านประสบการณ์เหล่านี้ไปให้ได้ครับเราจะจบอันดับที่สาม สี่ ห้าหรือหกก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสมาธิและพยายามพัฒนาขึ้นในทุกๆเกมที่เราลงเล่น มาฟังความเห็นริชเจมส์กันบ้างครับกัปตันทีมริชเจมส์บอกว่ามันน่าผิดหวังครับที่เราไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ผมอยากจะคิดว่าเรากำลังพัฒนาครับเราทุ่มเททุกอย่างแล้วและหวังว่าผลลัพธ์จะสะท้อนสิ่งนั้นให้เห็นเร็วๆนี้เพราะเมื่อทุกอย่างไม่เป็นใจเนี่ยอะไรมันก็ยากเหมือนกัน นอกจากนี้ครับริชเจมส์บอกว่าพวกเราเล่นกันมายังไม่ถึงปีเลยครับในขณะที่ซิตี้เนี่ยอยู่ด้วยกันมามากกว่าเจ็ดปีหลายๆคนมักพูดถึงการติด top four ครับแต่พวกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแต่ละนัด ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงจังหวะผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชสเขาบอกว่าซานเชสเนี่ยกะจังหวะบอลพลาดครับจึงเป็นโอกาสที่ผมชิปบอลข้ามเข้าไปแล้วก็ไปตุงตะข่าย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าซานเชสเนี่ยจะวิ่งออกมาถึงบอลก่อนนะครับเพราะผมเห็นเขาเข้ามาแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าอยู่ดีเขาก็หยุดวิ่งไปนะครับอย่าว่าแต่เขาเห็นแล้วกูก็เห็นเหมือนกันว่าหยุดวิ่งทำไมก็ไม่รู้ นะฮะขณะเดียวกันไปฟังสถิติที่มัน เรียกว่าระยำตำบอลสักนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าไม่มีนักเตะคนไหนใน Premier League ที่ทำผิดพลาดจนทำไปสู่การเสียประตูมากกว่าโรเบิร์ตซานเชสครับ ในฤดูกาลนี้ครับที่ห้าครั้งคือพลาดจนทีมเสียประตูเนี่ยมากสุดตอนนี้คือโรเบิร์ตซานเชสห้าครั้งนะครับรู้สึกจะเท่ากับอายาเน่มูริชของอิปสวิชทาวน์นะฮะ ขณะเดียวกันอันนี้สถิตินี้ยิ่งหนักครับเขาบอกว่าการออกมาไม่เจอบอลของโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยเปลี่ยนความน่าจะเป็นประตูจากตอนแรกเนี่ยโอกาสในการเป็นประตูแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ครับพอซานเชสพลาดเนี่ยปั๊บเป็น ศูนย์จุดสี่สอง เลยก็คือไปเปิดโอกาสให้เขาทำประตูได้นั่นเองนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีชื่อเจ้าฟิลิกนะฮะเขาบอกว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยเดินทางกลับไปในบ้านเกิดครับเนื่องจากมีการสูญเสียคนในครอบครัวโดยเชลซีเนี่ยอนุญาตให้เจ้าฟิลิกกลับนะครับก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะฮะ ขณะเดียวกันอัปเดตเรื่องการ์นาโชนิดนึงครับ Sky Sport รายงานว่าแมนยูและเชลซีกำลังพิจารณาจะมีการดีลแลกตัวระหว่างการ์นาโชกับเอ็นคุนคู รายงานจาก Sky ในเยอรมนีเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายแต่ประเด็นนี้ได้ถูกพูดคุยกันแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยโรมาโนรายงานว่ามาติสเตลไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นแม้นาทีเดียวให้กับบาเยิร์นมิวนิกในสามเกมหลังสุดเชลซียังคงหวังที่จะเริ่มต้นการเจรจากับการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมแบบถาวรขณะที่ยังมีอีกหลายทีมที่สนใจจะยืมตัวสุดท้ายครับอยู่ที่การตัดสินใจของนักเตะเองนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของโรมาโนรายงานว่ายูเวนตุสและเชลซีเนี่ยได้มีการอนุมัติเอกสารทั้งหมดสำหรับยืมตัวเวก้าจนจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาจะตามมาภายหลังครับโดยในการยืมตัวครั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดและตัวนักเตะจะกลับมาเชลซีในเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลของ เวก้าไม่น่าพลิกแล้วครับก็รอไอ้นี่ได้เลยนะฮะขณะเดียวกันก็ปิดท้ายด้วยโอ้โหมันมีแฟนบอลคนหนึ่งฮะไปทำ สถิติที่น่าสนใจครับในช่วงที่ผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยลงสนามในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน นะฮะก็ เขาให้โรเบิร์ตซานเชสในเกมที่ชนะฟอเรสต์ฟอร์มแปดโยเยเปโตรวิชสตราบุกเนี่ย แปดจุดสอง ไมค์เพนเดอร์ครับที่เล่น อยู่กับเก้ง เจ็ดจุดหนึ่ง ขณะที่โรเบิร์ตซานเชส ห้าจุดเก้า นะครับแฟนเชลซีนี่ แม่งแสบผมพูดเลยนะแม่งไม่ธรรมดานะครับที่เหลือเนี่ยบทสัมภาษณ์หรือข่าวอื่นๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วกันแต่ผมเพิ่มเพิ่มตลาดซื้อขายให้หน่อยแล้วกันนะครับไหนๆฟังมาแล้วหัวร้อนเผื่อจะอัปเดตข่าวสารอะไรอื่นๆเพิ่มเติม นะก็ สปอร์ตครับสื่อชื่อดังจากสเปนบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมเปิดศึกกับเชลซีแล้วก็ยูเว่ในการพยายามเซ็นสัญญากับมูริโลกองหลังของ Nottingham Forest นะครับ อันนี้นี่ลือแบบไม่รู้เลยหรือไงฮะว่ามูริโลนี่ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมีสื่ออย่าง Anfield Watch ครับรายงานว่าเปเชเนี่ยจะเสนอโอกาสให้กับอิบราฮิมมาโคเนเต้เป็นกัปตันทีมเลยครับหากตกลงย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่เปเชในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวางแผนครับเซอร์ไพรส์ในการจะดึงโจชัวคิมิชจากบาเยิร์นมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้พยายามยื่นข้อเสนอเพื่อจะดึงตัวมัตทุสคุนย่า ก็มองว่าคุนย่าเนี่ยเป็น top target เลยครับเป้าหมายหลักที่จะดึงตัวมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับ ที่เหลือก็เบติสเปิดตัวทาง อันโทนี่มาร่วมทีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามส่วนใครหัวร้อนยังไม่พอไปดูไลฟ์หลังเกมครับเกมนั้นเดือดมากนะฮะเดือดจัดๆเลยก็ขอบคุณมากๆครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ